มาแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับ นึกว่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้พบกับช่องคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็วันนี้จะมาช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้า ไปธุระนะครับเอารถไปตรวจสอบสภาพนะครับ ไม่ได้ดูแลซ่อมบำรุงมานานนะครับ ก็เมื่อเช้าเอาไปเปลี่ยนยางแล้วก็เช็คช่วงล่างนะครับ ก็ เย็นวันนี้ก็วันนี้มาไวหน่อยนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าทุกคลิปมาเนี่ยบางทีจะมาสัก6 โมง 6 โมงกว่าเนี่ยฝนมาทุกทีนะครับฝนไล่ทุกทีมีเวลาตกน้อยนะครับ ก็วันนี้มาไวหน่อยนะครับวันนี้แดดก็จ้าเลยนะครับ แดดแรงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตกปลากดนะครับเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อหมักนะครับ ก็มาตกปลากดเล่นๆดูก่อนนะครับ ก็จากอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ ที่ทำคลิปมาเนี่ยปลาไม่ค่อยเข้านะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลองดูอีกรอบนึงว่าปลามันจะเข้าหรือยังนะครับ ครับก็หมายเก่าหมายเดิมนะครับ ก็เป็นหน้าท่อนะครับ น้ำขุ่นน้ำแดงมากนะครับ แต่ปลาเนี่ยไม่เข้านะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลอง ดูก่อนนะครับ เผื่อเจ้าที่เจ้าทางเขาสงสารนะครับ ให้เอาไปกินบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองไปเลาะดูหมายเดิมๆด้วยนะครับ ว่าจุดไหนกินไม่กินนะครับ จะได้รู้นะครับ ตอนเย็นมาลมฝนทุกวันนะครับ แต่มันตกนิดเดียวนะครับบางทีก็มีแต่ลมมานะครับ พาให้เราไปแล้วก็ ไม่ได้ตกปลานะครับ ไปต้องรีบกลับ เหมือนฝนจะตกบางทีไปก็ไม่ตกนะครับ หลอกเราให้กลับบ้านดังนั้นนะครับ มาลองดูนะครับ น้ำขุ่นน้ำแดงดีมากนะครับ ปลาจะเยอะนะครับ แต่มันไม่ขึ้นมานะ น้ำก็สวยแต่ปลาไม่มี มาแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้วครับ อื้อหือ นึกว่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับ โอ้ย ซัดจนได้นะครับ เอาแล้วครับ ตัวแรกแหกหมานนะครับ ตั้งกล้องถ่ายก็ไม่กินนะครับ เวลาปิดกล้องแล้วดึงเลยนะครับ ตัวแรกแหกหมานนะครับ มาแล้วครับ นับหนึ่งหางนะครับ หนึ่งแล้วนะครับ กินไกลนะครับ ปล่อยสายออกไปนะครับ วิวสวยมากนะครับ ลมก็เย็นนะครับ ตอนเย็นๆ บ้านก็มาจากทางโน้นนะครับ ได้ไปสองแต้มนะครับ จุดนี้นะครับ ก็เงียบๆอยู่ เดี๋ยวจะลองเลาะไปดูหมายเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เช็คไปด้วยนะครับ ว่าตรงไหนปลามันกินไม่กินนะครับ จะได้รู้นะครับ ถ้าอยู่จุดเดียวเนี่ยปลาไม่กินก็นั่งฆ่าเวลาทิ้งเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปเลาะไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้กะว่าจะสักสามสี่หมายนะครับ จะไปเช็คดูด้วยนะครับ ว่าปลามันเข้าจุดไหนบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยวไปหมายใหม่นะครับ อันนี้จะผ่านวัดดอนกลางไปนะครับ วัดดอนกลาง อำเภอภาชีนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผ่านพระองค์ใหญ่ไปนะครับ มาครับ หมายเก่าหมายเดิมนะครับ อันนี้ อบต. ปากท่านะครับ ก็มาลองลุ้นปลากดด้วยกันนะครับ จะลองเปลี่ยนหมายเล่นไปเรื่อยๆ นะครับ เช็คหมายไปด้วยนะครับ วันนี้พี่ๆ น้าๆ ท่านใดอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะครับ อยากมาตก อยากมาหากินนะครับ จะได้รู้นะครับ ตรงไหนปลาเข้าไม่เข้า หมายแต่ละที่ก็สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ แต่ปลายังไม่เข้านะครับ มีแต่ปลาเล็กตอดนะครับ เห็นน้องคนนู้นตามคลิปผมมานะครับ ได้ปลากระทิงเยอะเลยนะครับ นั่งตกอยู่ อ่ะ รอลุ้นกันอีกทีนะครับ ของในน้ำนะครับ มีได้มีไม่ได้นะครับ อบต. ปากท่านะครับ ปลากดสงสัยไม่เข้านะครับ ปกติแล้วจะมีคนมาตกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีคนมาเลยนะครับ แสดงว่าปลาไม่เข้านะครับ แต่ตรงท้ายตรงโขดหินตรงโน้นนะครับ มีน้องเขามาตกไอ้ปลากระทิงนะครับ ได้ไปหลายตัวเลยนะครับ น่าลุ้นนะครับ ครับ หางที่สองนะครับ โอ้ย หลุดไปหางหนึ่งนะครับ ครับ ก็ยังนั่งอยู่นะครับ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวคงต้องเข้าบ้านกันนะครับ ก็เก็บไปสองหางนะครับ ปลาไม่เข้านะครับ ไปหลายที่นะครับ ไม่มีคนตกนะครับ ไม่รู้เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปนับหางที่บ้านอีกทีนะครับ ครับ ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็สองหางนะครับ ปลากด อันนั้นปลาแขยงครับ ตายแล้วนะครับ เฮ้ย สังขวาสเนี่ย ตายแล้ว ก็สรุปสองหางนะครับ ปลาไม่เข้านะครับ ถึงว่าไม่มีคนตกเลยนะครับ ไปนั่งอยู่คนเดียวสองสามที่นะครับ นั่งอยู่คนเดียว ก็สุดท้ายวนกลับมาที่เดิมนะครับ ใกล้ๆบ้านก็ได้ใกล้บ้านนี่เองนะครับ สองหางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องในการตกนะครับ เพราะว่าไปคนเดียวนะครับบางทีอันตรายนะครับ ครับก็พอได้กินนะครับ แกงใส่หน่อไม้ดองก็เรียบร้อยนะครับ ไปมื้อนะครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ